สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมแอปปี้คนเลี้ยงหมู Happy Hog Mobile เหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆอย่างสูงเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลย และก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ นะครับ วันนี้ก็เรื่องงามยามดีนะครับ ได้มาลงคลิปนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผม ได้บอกว่าจะแจกมดเขียว1ตัวนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยแจกมดเขียวนั่นเองนะครับเพื่อนโดยกติกาคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทายลูกของเจ้าหมูเอเลี่ยนสาวตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมผสมให้ดูเลยนะครับเพื่อน วันก่อนเราผสมด้วยหมูน้ำนะครับ วันนี้เราก็ยังใช้หมูน้ำเหมือนเดิม นี่ครับหมูน้ำนะครับ โอเคนะครับ ปรับยีนนะครับ แล้วก็ บำรุงครรภ์ นะครับ แล้วก็เราก็เร่งคลอดขั้นสูงไปเลยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ หมูที่ได้ก็คือ หมูเฝ้าบ้านนะครับ แล้วก็เจ้า หมูวัวขนทองนั่นเอง นะครับไม่แน่ใจว่ามีคนตอบถูกไหมนะครับเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูคอมเมนต์แล้วก็ติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเฉลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆตอนเช้านะครับ ฤกษ์งามยามดีมากเลยเพื่อนๆผมนั่งผสมนะครับ แล้วก็ได้ปีกทองตัวแรกของ ID มาแล้วนะครับเพื่อน ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อน นี่ครับ ผมปลดล็อกคอลเลกชันปีกทองเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน โอ้โหต้องบอกว่ารอมานานมากนะครับเพื่อน นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ น้องปีกทองมาแล้วนะครับสำหรับ ID นี้ ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ ตอนเช้านะครับผมใช้เป็นแม่พันธุ์มัมมี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า สูตรนี้ก็ได้มาจากในกลุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นแม่พันธุ์มัมมี่นะครับ บวกกับพ่อพันธุ์ยูนิคอร์นนะครับ แล้วมีโอกาสได้ปีกทองจริงด้วยนะครับเพื่อน ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับลองไปทำตามกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาผสมให้เพื่อนๆดูอีกสัก5รอบแล้วกันนะครับเผื่อมันจะมาตัวที่2นะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ รอบที่1นะครับ เราก็ใช้ยีนนะครับ แล้วก็บำรุงครรภ์ นะครับเราเร่งคลอดขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆในตอนเช้าที่ผมได้ นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ไหม โอเคนะครับก็ไม่มานะครับรอบแรก ไปต่อเพื่อน ก็มันหลอกให้เพื่อนๆดูนะครับแต่มันได้จริงนะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับว่ามันมีจริงๆปีกทอง รอบนี้ก็ได้เป็นหมูกล้วยนะครับแล้วก็หมู วัวขนทอง ไปต่อเพื่อนรอบที่3นะครับ ตอนเช้าผมผสมไม่ถึง10รอบนะครับเพื่อนๆ กะว่าจะผสมเล่นๆนะครับ น้องก็โผล่มาเฉยเลย มาลุ้นกันนะครับรอบที่3โอเคนะครับรอบนี้ได้เป็นแม่พันธุ์มัมมี่ นะครับแล้วก็เจ้าหมูสวิตตี้มานั่นเอง นะครับไปต่อรอบที่4ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับรอบนี้ได้เป็นเจ้าหมูซอมบี้นะครับแล้วก็แม่พันธุ์กล้วยนะครับ รอบสุดท้ายครับเพื่อน ลองผสมดูนะครับเพื่อนวันละ 4-5 รอบก็ได้นะครับผมว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวัน ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับรอบที่5เราก็ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือแนวทางที่ผมได้ปีกทองมานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนมีสูตรนอกเหนือจากนี้ นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน นะครับอย่าลืมนะครับเฉลยก็คือเป็น หมูเฝ้าบ้านนะครับแล้วก็เจ้าหมู วัวขนทองนั่นเอง และเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็จะติดต่อไป นะครับสำหรับคนที่ได้รางวัลเป็นเจ้า มดเขียวกรอบทองตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็มาลงให้หายคิดถึงกัน นะครับก็ลาไปด้วยเจ้าปีกทองตัวนี้นั่นเองนะครับผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ